นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดยิ่งเจริญเดินทางเข้าแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเพื่อเอาผิดเท้าแชร์หลังถูกโกงเงินค่าแชร์มูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาท
วันนี้มีพ่อค้าแม่ค้านะครับจากตลาดยิ่งเจริญนะครับ ซึ่งได้รับความเสียหายจากกรณีเท้าแชร์นะครับเท้าแชร์ เชิดเงินหนีไป ซึ่งเมื่อสักครู่สอบถามแล้วเนี่ยมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยน่าจะหลักร้อยล้านนะครับหลักร้อยล้านบาท ผู้ที่ แม่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหลักร้อยคนนะครับ แล้วก็มีการไปตามที่บ้านแล้วก็ไม่อยู่นะครับ
ความไว้ใจเป็นเหตุเนื่องจากเท้าแชร์เป็นแม่ค้าในตลาดยิ่งเจริญเช่นกันและร่วมเล่นแชร์กันมานานถึง10 ปีจนวงแชร์มีขนาดใหญ่ขึ้นมีทั้งแชร์รายวันและแชร์รายเดือน
เท้าแชร์ก็เกิดขึ้นมาเกือบ20 ปีที่แล้วอะค่ะ เขาก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดยิ่งเจริญ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เราก็เลยเล่นกันมาตั้งแต่กลุ่มเล็กๆ มีแต่กลุ่มเพื่อนฝูงกันเองค่ะ จนความน่าเชื่อถือมันเป็น10 ปี มันก็เกิดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เป็นองค์กรใหญ่ แต่ว่าหัวเรือเขาได้เสียชีวิตไป ก็เลยเหลือแต่ภรรยาเขา ภรรยาเขาก็
รับต่อ
รับต่อทำต่อ ซึ่งเราก็เกิดความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ
ไว้ใจ ใช่
เราก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเพราะว่าเขามีแผงขายที่อยู่ในตลาดด้วย
13 กรกฎาคมที่ผ่านมาเท้าแชร์ได้มาเก็บเงินเป็นครั้งสุดท้ายกระทั่งวันที่ 15 กรกฎาคมซึ่งหากรวมจำนวนเงินมื้อสุดท้ายนั้นเท่าที่ทราบเป็นจำนวนเงินหลายสิบล้านบาท
วันที่13เขามาเก็บวันสุดท้าย วันที่14เขาไม่มาเก็บ แล้ววันที่15เขาต้องจ่ายเงินทุกคนในการเปียร์แชร์ เพราะว่าเป็นมือสุดท้ายแล้ว รวบรวมมาหมดแล้ว ก็ประมาณ
เก็บทุกวัน
เก็บทุกวันค่ะ เก็บทุกวัน
มือละ300 บาท
ประมาณรวมแล้วมือสุดท้ายเนี่ยนะคะ คร่าวๆคร่าวๆที่สอบถามมานะคะ หลายสิบล้านค่ะ หลายสิบล้าน ยังไม่รวมคนที่เล็กๆน้อยๆที่เขาเปีย
นอกด้วย
อันที่เขาเปียไปแล้วเนี่ยคือไม่เกี่ยว แต่จะมีแชร์ใหญ่ซึ่งพ่วงมาเนี้ย มันเพิ่งเริ่มแชร์ใหญ่กับแชร์เล็ก ก
เพิ่งเริ่มก็หลักล้านเหมือนกันนะ
็ หลักสิบล้านเลยค่ะหลักสิบล้านเลยแต่ว่าเจ้าละหมื่น
เพิ่งเริ่มได้ 1 เดือนหลัก
20,000 40,000 80,000
แสนก็มี
200,000
หลังเท้าแชร์ไม่จ่ายเงินเหล่าแม่ค้าก็ได้ทำการตามหาตัวที่บ้านพบว่าไม่มีใครอยู่มีการขนทรัพย์สินทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้าออกไปหมดอีกทั้งยังบล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสารทั้งเบอร์โทรศัพท์และสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางไม่มีใครสามารถติดต่อได้ส่วนลูกหลานของเท้าแชร์ที่ขายของอยู่ในตลาดก็ปิดแผงหายไปเช่นกัน
แม้แต่ช้อนสักคันหนึ่งยังไม่เหลือเลยมั้งคะ
ก็คือบ้านโล่งหมดเลยโล่ง
ค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
ลูกหลานอะไรก็หอบไปหมดเลยค่ะ
ไปหมดเลยเสื้อผ้า ไม่อยู่แล้วค่ะ
เสื้อผ้าก็ไม่มีค่ะ แล้วก็ ลูกหลานเขาที่ขายแผงอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญก็ปิดเงียบเลยค่ะ ทีเดียวไปเลยค่ะ
ไปกันหมด
เหมือนหอบไปกันหมดเลยค่ะ เหมือนวางแผนไปแล้วค่ะ
แล้วก็โทรไปก็บล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกทุกอย่าง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำผู้ร้องประกอบพิจารณาพยานหลักฐานก่อนส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป